จะลองเอาด่างทับทิมเนี่ย ผสมกับน้ำมันเบรกนะครับผมแล้วจะมาดูปฏิกิริยาทั้งสองอย่างนี้นะครับผมเมื่อเจอกันนะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าววันนี้นะครับผมทุกคนผมจะมา พาทุกคนนะครับผมมาดูการทดลองของผมนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ไป ซื้อด่างทับทิมมานะครับผมทุกคนซึ่งจะเอามาทดลองนะครับผม ก็วิธีทดลองของผมนั่นก็คือผมจะลองเอา ด่างทับทิมเนี่ยครับผมผสมกับ น้ำมันเบรกนะครับผมซึ่งในขวดนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับผมไม่ใช่เครื่องดื่มนะครับผม ก็คือผมกรอกน้ำมันเบรกมานะครับผมจะลองเอาด่างทับทิมเนี่ย ผสมกับน้ำมันเบรกนะครับผมแล้วจะมาดูปฏิกิริยาทั้งสองอย่างนี้นะครับผมเมื่อเจอกันนะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเคยไปเจอคลิปหนึ่งคลิปเป็นของทหารนะครับซึ่งเขาใช้ด่างทับทิมกับน้ำมันเบรกนะครับผมเอาน้ำมันเบรกเนี่ยมาหยดใส่ด่างทับทิมนะครับผมแล้วมันเกิดไฟลุกนะครับผม เกิดการติดไฟอะนะครับผมซึ่ง มันจะเป็นปฏิกิริยาทางเคมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะติดจริงหรือเปล่านะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งก็จะเป็นด่างทับทิมเหมือนกัน ผมจะเอาด่างทับทิมนะครับผมน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่านะครับผมมาผสมกัน นะครับ โดยที่เอาด่างทับทิมน้ำตาลทรายน้ำนะครับผม เอาใส่ขวดไว้แล้วก็ปิดฝานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูปฏิกิริยาของทั้ง3อย่างนี้นะครับผมว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมทุกคน มันจะทำให้ไฟติดมันจะระเบิดมันจะอะไรยังไงนะครับผมหรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ทดลองอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมจะทดลองน้ำมันเบรกกับ ด่างทับทิมเนี่ยนะครับผมอันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมมันจะติดไฟได้จริงหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะไม่ติดหรือว่ามันจะอะไรอย่างไงนะครับผมโอเคไปดูกัน โอเคครับผมเดี๋ยว ผมก็จะ เปิดกระปุกเลยนะครับผมซึ่ง มันก็มีด่างทับทิมอยู่ในนี้อยู่แล้วนะทุกคน นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เปิดกระปุกทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็เอาน้ำมันเบรกอะใส่ไปในนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว จะดูกันว่ามันจะ ติดมันจะอะไรยังไงไหมนะครับผมทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมันเบรกนะครับ เทใส่ นี่นะครับผมก็จะเทใส่ประมาณ 1 ฝานะครับผม นี่ โหทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน มันมีควันออกมาแล้วนะครับผม แต่จะติดไฟหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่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  เดี๋ยวออกห่างๆก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมมันมีควันออกมานะทุกคน มันมีควันนะครับผมมันมีควันแต่ไฟยังไม่ติดนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผม นี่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  เดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำมันเบรกลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ยเดือดปุ๊บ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 เลย หรือน้ำมันเบรกมันเยอะไปวะ <laughs> มันไม่ติดนะครับผมทุกคน ก็ผมไม่รู้ว่าน้ำมันเบรก มันเยอะไปหรือเปล่านะครับผมทุกคน ตอนแรกมันทำท่าเหมือนจะติดนะครับผมแต่มันก็ไม่ติดโอเคเดี๋ยวผมจะ เอามาลองอีกขวดนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่น้ำมันเบรกให้มันน้อยลงกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะมีแค่ควันเฉยๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ ไปเอาด่างทับทิมนะครับผมมาอีกหนึ่งกระปุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมาทำการทดลองใหม่นะทุกคนผมจะมาเทใส่ฝานะครับ มาเทใส่ฝานี่นะครับผม ก็เดี๋ยว จะไม่เอาใส่กระปุกอย่างเมื่อกี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเทใส่ฝาเลย แล้วก็จะใส่น้ำมันเบรกให้มันน้อยลงกว่าเดิมนะทุกคน อุ้ย นี่ ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมันเบรกเนี่ยใส่ลงไปเหมือนเดิมนะครับผมแต่จะใส่น้อยกว่าเดิมหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลิ้นใส่ฝาก่อน นี่ อุ้ย โหย ใส่ซะเต็มฝาเลย โอเคเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันเบรกกันเลยนะครับผม นี่ ผมก็จะใส่ไปแค่ แบบพอประมาณนะทุกคนนี่มันเริ่มมีควันแล้วมันเริ่มมีควันแล้วทุกคน ดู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  มันจะติดหรือไม่ติดนะครับผม จะติดไหมเอ่ยจะติดไหมเอ่ย ก็จะมีควันขึ้นมาแล้วก็จะมีเสียงแบบเป๊ะอุ้ย ทุกคน เสียงแบบเป๊ะ อุ้ย ทุกคน ก็จะมีเสียงแบบเป๊ะอุ้ย ทุกคน ไอ้เหี้ยตกใจเลยนะครับผม อยู่ดีๆมันปุ๊ขึ้นมาเลยนะครับผม <laughs> ติดนะครับผมติดโอ้ แบบว่าอยู่ดีๆมันแบบปุ๊ขึ้นมาเฉยเลยนะครับผมแล้วไฟก็แบบติด นี่นะครับผม คือใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย ก็ถือว่าก่อไฟติดนะครับผม มีน้ำมันเบรกกับด่างทับทิมนะครับผม แต่ถ้า ใส่เยอะเกินไปนะใส่น้ำมันเบรกเยอะเกินไปมันก็ไม่ติดนะครับผมแบบตอนที่ผมใส่ที่แรกนะครับผม <laughs> ซึ่ง น้ำมันเบรก อาจจะต้องใส่แบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพื่อให้มันมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ทำให้เกิดไฟติดได้นะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมทุกคนผมก็จะมาเอาด่างทับทิมครับผม ผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะ มีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะ ผสมทั้ง3อย่างเข้าด้วยกันก่อนนะครับผม อย่างแรกนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา ด่างทับทิมนะครับผมใส่ลงไปในขวดก่อนนะครับ ก็จะ ใส่2ขวดเลยนะครับผมทุกคน นี่นะครับผมก็ใส่ไปแล้ว2ขวด แล้วก็น้ำตาลทราย นะผมจะใส่ไปเท่าๆกันกระด่างทับทิมไปเลยนะ นี่นะครับผม นี่ ใส่น้ำตาลทรายหน่อยนะครับผมจะได้หวานๆ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย นี่นะครับผม ก็เขย่า นี่ทั้งสองอย่างก็จะเข้ากันเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปนะครับผมน้ำเปล่าผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ไปทั้งหมดเลย โอเค ก็หมดแล้วนะครับผม ก็ทั้ง3อย่างนะครับผม ได้รวมตัวกันเป็นที่เรียบร้อย โอเค ก็เดี๋ยว ผมจะตั้งทิ้งไว้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยากันนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม มันจะเป็นอะไรไหม เฮ้ย เสียงเดือดแล้วครับผมทุกคน เสียงมันเดือดแล้ว ดูนะครับผม ดู ผมจะออกไกลๆนะครับผม <laughs> มันเดือดนะครับผมทุกคน มันเดือด ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ1นาทีแล้วนะครับผม ก็ มันเริ่มแบบบวมขึ้นบวมขึ้นเลยนะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับผม นี่นะครับผมทุกคน มันเริ่มแบบบวมใหญ่ขึ้นแล้วนะครับผม ผมเลยต้องหาแบบที่กำบังหน่อยครับผม เสียวเหมือนกัน นี่ทุกคนดู ทุกคนครับผม ผมก็คิดว่า มัน จะไม่ทำให้ขวดระเบิดได้แล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ7นาทีแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะลอง เอาเหล็กนะครับผมเขี่ยให้มันล้มดูนะครับ อุ้ย ข้างในมันกลายเป็น เหมือนกลายเป็นวุ้นหรือเป็นอะไรสักอย่างนะทุกคน แต่ก็ขวดแบบบวมน่ากลัวมากเลยนะครับผมทุกคน 3อย่างนี้รวมกันนะครับผมทำให้มันมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งทำให้มันแบบเหมือนมีแก๊สมีอะไรขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ทำให้ด่างทับทิมกับน้ำตาลที่ผสมกันอยู่อ่ะมันกลายเป็นวุ้นไปเลยนะครับผมทุกคนดู ผมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลอง ไปเอามันมาเปิดดูนะครับผมแล้วก็ลองเทมาดูนะครับผมว่า สภาพที่ว่ามันผสมกันนะมันจะเป็นยังไงนะทุกคน โห มันร้อนนะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเปิดฝามันออกก่อน โหทุกคน มันทำให้เกิดแบบว่า มันทำให้เกิดความร้อนนะครับผมทุกคน แบบร้อนจี๋เลยอ่ะนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเทมาดู นี่นะครับผมซึ่งมันโอ้ร้อนร้อนร้อน นี่นะครับผมทุกคน คือแบบมันเป็น เหมือนเป็นวุ้นๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งน้ำตาลกับ ด่างทับทิมเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยากันนะครับผมทุกคน นี่ แล้วที่ขวดนี่แบบ ร้อนจี๋เลยอะทุกคน โหแบบร้อนมากอะ เนี่ยครับผม โหแบบร้อนเลยนะครับผมทุกคน วันนี้ผมก็มา ทดลองนะครับผมให้ดู2อย่างนะครับผม ก็ อย่างแรกนะครับผมสามารถ นำไปจุดไฟได้นะทุกคน นะครับ ก็นำไปจุดไฟได้ในยามฉุกเฉินนะครับผมถ้าเรามีด่างทับทิม มี น้ำมันเบรกติดไว้ที่บ้านหรือว่าอะไรอย่างไงนะครับผมหรือว่า ไปแบบสถานที่ต่างๆเงี้ยแล้วแบบฉุกเฉินจริงๆนะครับผม แต่ผมเชื่อว่า ถ้าไปที่อื่นแล้วใครเขาจะพกไปวะ <laughs> นะครับผม ก็เอามาทดลองให้ดูนะครับผมว่า มันสามารถจุดไฟได้จริงๆนะครับผม แนะนำน้องๆหนูๆนะครับผมอย่าไปทำเล่นโดยพลการนะครับผมอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับผมก็อันนี้เอามาทำ ให้ทดลองให้เป็นความรู้นะครับผม ให้เป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาแนะนำนะครับ กันได้เลยนะครับผมก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมผมดีใจมากเลยนะครับผมที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ